พอเรามีความเชื่อมากเราก็จะไวฉะนั้นเพราะว่าวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะทำให้เราไวต่อการกระทำของเราฉะนั้นพอเรากำลังจะทำความผิดบาปปั๊บเราเออเออเออไม่ได้แล้ว โอเค อ่านสองเปโตรเอ่อ chapter สามข้อเก้าค่ะลูกสี่
ค่ะสองเปโตร chapter สามข้อเก้าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยชาในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้นแต่ทรงอดทนกับพวกท่านพระองค์ไม่ประสงค์ให้ใครพินาศเลยแต่ประสงค์ให้ทุกคนกลับใจใหม่เอเมนค่ะ
เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณค่ะลูกสี่จ้ะฉะนั้นพอเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเราได้ชัยชนะแล้วฉะนั้นพอการที่เราได้ชัยชนะเพราะอะไรมะเรากลับใจ เพราะเราเห็นว่าองค์พระเป็นเจ้า ไม่ได้ทรงเราทูลขอพระองค์ไม่ได้เฉยชาพระองค์มาทันเวลาเสมอ ใช่ไหมแต่แต่อยู่ที่ว่าเรากลับใจไหมเรากลับใจจริงหรือเปล่า ใช่ไหมเรากลับใจเราต้องกลับใจจริงๆพระเจ้าต่อไปนี้ลูกยอมแล้วลูกจะฟังพระสุรเสียงของพระองค์และยอมจำนนด้วยหัวใจที่ถ่อมพระองค์สั่งบัญชาอะไรในพระวจนะที่ลูกได้อ่านเนี่ยลูกจะกลับใจ และการกลับใจเรานี่นะกลับใจได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องมา มากลับใจในวันอาทิตย์อยู่ในกลุ่มกลุ่มไฟแห่งพระยามจุดไม่ใช่เรากลับใจได้ทุกวันเวลาของเราที่เราอยู่เราเฝ้าหาพระเจ้าเราอ่านพระวจนะต่อพระเจ้าอย่างที่มามีได้แบ่งปันว่าเออกำลังจะง่วงมากเลยลุกขึ้นมาอ้าวเรากลับตัวกลับใจเราต้องอ่านพระวจนะแล้วเห็นไหมเหมือนกันและพี่น้องทุกคนก็มีการกลับใจเหมือนกันเพราะแต่ละคนรู้ว่าเราทำกระทำผิดอะไรต่อพระเจ้าเราไม่สัตย์ซื่ออะไรต่อพระเจ้าเราไม่เกรงกลัวอะไรต่อพระเจ้าเพราะทุกคนรู้มามีไม่มารู้ได้ได้กับทุกคนได้ตลอดหรอกว่าเราทำผิดอะไรต่อพระเจ้าเราทำผิดกับพี่น้องนั่นก็คือการผิด ไม่ถูกต้องตามพระวจนะที่พระเจ้าสั่งเราและไม่ถูกต้องในพระบัญญัติ ข้อหนึ่งจงรักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสุดสิ้นความคิดและสุดการกระทำของเราข้อสองจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองใช่ไหมฉะนั้นในเมื่อฉะนั้นพอเรารักพระเจ้าสุดใจแล้วเราเราทำตามไหม เออเราทำตามที่พระพระบัญญัติพระเจ้าบอกไหมเออข้อสองเรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไหมเพื่อนบ้านนี่ไม่ใช่แต่เฉพาะเพื่อนบ้านนะทุกอย่างหมดทั้งครอบครัวเพื่อนที่ทำงาน เอ่อคนใกล้ชิดเราพี่น้องเราคนที่เป็นเพื่อนกันในคริสตจักรและเพื่อนฝูงกันที่ยังไม่ได้รับความรอดเออเรามีความรักเขาไหมเราทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าไหมนั่นล่ะให้เรามาพิจารณาพอเราพิจารณาเสร็จแล้วเราจึงมีการกลับตัวกลับใจและทันเวลาไม่ต้องทันถึงตกพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมในเมื่อพระบัญญัติบอกว่าในในเมื่อพระวจนะไม่ใช่พระบัญญัติเพราะพระบัญญัติมีสองข้อเอ่อในเมื่อพระพระวจนะบอกว่า ให้เรากลับตัวกลับใจให้ทันก่อนพระอาทิตย์ตกดิน แต่ในเมื่อเราถูกการเปลี่ยนแปลงด้วยพระวจนะด้วยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงเราแล้วเนี่ยเราจึงกลับใจกลับตัวกลับใจได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดินฉะนั้นเดี๋ยวนี้พอเราไวไงพอเรามีความเชื่อมากเราก็จะไว เราฟังให้ดีนะพอเรามีความเชื่อมากเราก็จะไวฉะนั้นเพราะว่าวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะทำให้เราไวต่อการการกระทำของเราฉะนั้นพอเรากำลังจะทำความผิดบาปปั๊บเราเออเออเออไม่ได้แล้วเออเรารู้แล้วเห็นไหมเราไวแต่ก่อนนี้ทำไปแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำไปอีกทำไปอีกเพราะเราไม่สัตย์ซื่อก็คือไม่การไม่ได้เข้าเฝ้าหาพระเจ้าไม่ได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้ทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าเราจึงเฉยชาใช่ไหมเราจึงเฉยชาเราจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ทันเวลาพอเราอ่านพระวจนะมากขึ้นปั๊บเราก็ไวต่อการผิดบาปของเราทันทีด้วยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นะพอเราอ่านพระวจนะมากขึ้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่ในร่างกายเราเป็นพระวิหารพระองค์ก็ทำงานของเราในไวต่อการที่จะสัมผัสต่อความรู้สึกของเราความผิดบาปของเราเกิดขึ้นปั๊บเราก็ไวเลย ไวต่อการที่เราทำผิดบาปเราก็อ่ะอ่ะเราไม่ทำแล้ว พระเจ้าลูกขอสารภาพผิดเมื่อกี้ลูกกำลังจะคิดเอ่อจะนินทาคนนั้นแล้วเอ่อเพราะเราตอนนี้เราไวต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราไวต่อพระวจนะที่เราอ่านพระวจนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไวกับจิตวิญญาณของเราอะไม่ได้เรากลับตัวกลับใจลูกขอสารภาพผิดบาปลูกจะไม่ทำลูกจะไม่มีไม่นินทาเพื่อนไม่ไอ้นู่นไม่นี่กับเพื่อนลูกจะรักครอบครัวรักสามีลูกรักลูกลูกของลูกให้อย่างแบบที่เรารักพระเจ้าเหมือนกันใช่ไหมฉะนั้นพอเรากลับตัวกลับใจได้ปั๊บทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมีอะไรรู้ไหมความชื่นชมยินดี ฮึกเหิม สันติสุขเกิดขึ้นทันทีเลยและพระพรที่พระเจ้าวิ่งไล่ตามเรามานั้นน่ะ จะได้มากมายกว่าที่เราคาดคิดนั่นคือการกลับใจของเราจึงบังเกิดผลแล้วพร้อมทั้งชัยชนะ จากที่เราจะได้การกลับใจมีชัยชนะปั๊บเราตรากตรำเราอดทนอย่างที่มามีได้แบ่งปันได้หนุนใจไปว่าคืออะไรบ้างฉะนั้นให้ทุกคนกลับตัวกลับใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างชัยชนะจะมาถึงเราแล้วในเมื่อการกลับใจของเราจะไวนั่นก็คืออะไรไหมให้อ่านพระวจนะ นะจ๊ะต่อไปนี้ทุกคนตั้ง ตั้งตัวเองเลยใช้จิตวิญญาณของตัวเองใช้ตัวเราเองต่อไปนี้ลูกจะอ่านพระวจนะ ค่อยๆถ้าเรายังทำไม่ได้เราพยายามวันนี้จะอ่านจะอ่าน chapter นี้ อ่าแต่มามีที่มามีอ่านมามีจะอ่านตั้งแต่ Genesis จนถึงวิวรณ์มามีจะอ่านได้ทุกวันแล้วก็ตอนนี้ก็หลายหลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วหลายรอบมากเพราะว่าเยอะมากพระวจนะเล่มหนาปึกเลยเราก็ต้องตั้งใจให้ได้ว่าเรา promise กับตัวเราคือตัวเราเองอีกแล้วใช่ไหมเรา promise กับตัวเราเองปั๊บฉะนั้นตัวเราเองมีพระวิหารเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็เท่ากับเรา promise กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยฉะนั้นพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระภาคเดียวกันใช่ไหมในเมื่อเราตั้งใจแล้วเรา promise กับตัวเราเองแล้วมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในจิตวิญญาณของเราปั๊บก็เท่ากับพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระภาคเดียวกันฉะนั้นเราก็ promise ได้ครบถ้วนจริงๆจากพระบิดา ผ่านองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นตัวกลางให้กับเราที่เราจะทูลขอแล้วเราโพมีต่อพระเจ้าและพระวิญญาณสุขก็จะเป็นตัวกลางให้กับเราเพราะว่าพระบิดาคือพระยาเวห์เนี่ยบริสุทธิ์มากไม่มีใครที่จะมองเห็นไม่มีใครที่จะเอ่ยพระนามได้นอกจากที่เราทูลขอนั้นผ่านทำไมถึงบอกว่า พอเราอธิษฐานเสร็จปั๊บว่าลูกขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าฉะนั้นพระเยซูพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นองค์กลางให้กับเราที่เราทูลขอแต่พระยาพระยาเวห์และพระยาเวห์จะประทานพระพรผ่านองค์พระเยซูมาถึงเราและเรามีใครเรามีพระวิญญาณสุดอยู่ในร่างกายเราที่จะตอบรับแทนตัวเราเพราะตัวเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าพระองค์จึงตอบรับแทนตัวเราเองแทนแล้วก็มาทำในจิตวิญญาณของเราให้มีการเปลี่ยนแปลงให้ไวในการการกระทำของเราให้สำนึกความผิดบาปได้เร็วและเรากลับตัวกลับใจชัยชนะมาถึงทุกอย่างและพระพรที่พระเจ้าวิ่งไล่ตามเราด้านเราขึ้นไปเราก็จะได้เราจึงเป็นเกลือและแสงสว่างแล้วก็จะเป็นหัวและไม่เป็นหางและพระพรของพระเจ้าจะให้เราทุกกรณีไม่ว่าความเจ็บป่วยพระเจ้ารับไปหมดแล้วความทุกข์ยากลำบากใจพระเจ้ารับไปหมดแล้วความยากจนความขาดขาดแคลนการเงินการทองพระเจ้ารับไปหมดแล้วสุขภาพที่มีแต่โรคภัยไข้เจ็บพระเจ้ารับไปหมดแล้วความวิตกกังวลพระเจ้ารับไปหมดแล้วต่อไปนี้พี่น้องของเราทุกคนในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณสุดจะมีความชื่นชมยินดีฮึกเหิมและพระพรของพระเจ้าจะได้มากมายการเงินการทองจะหลั่งไหลเข้ามาสุขภาพที่เข้มแข็งและแข็งแรงอายุยืนยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีเพื่อที่จะไปทำงานพระเจ้าถวายพระเกียรติต่อพระเจ้าและสืบสานต่อพระองค์สุดปลายแผ่นดินโลกและเราจะเป็นผู้ที่กล้าหาญเราจะเป็นทหารกล้าใบหน้าของเราจะอิ่มเอิบผ่องใสเราจะไม่แก่เกินวัยแต่เราจะมีอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีเพื่อทำงานรับใช้พระเจ้าและเราจะรักซึ่งกันและกันนั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าให้และเราจะร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเพราะพระเจ้าของเราเป็น
Amen. Amen. Amen.
King of the King พระเจ้าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเราจึงเป็นลูกสาวที่พระเจ้าทรงโปรดปรานและรักเราและพระเจ้าจะให้พระพรทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทูลขอนั้นเป็นจริงแล้วในชีวิตแต่ของเราแต่ละวันและพี่น้องของเราก็จะได้
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
รับความรอดเหมือนกับที่เราได้รับความรอด
Amen ค่ะ
นั่นแหละคือเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราชัยชนะที่เหนือโลกาเราได้รับแล้วความรักที่พระเจ้าให้กับเราเราก็ได้รับเช่นเดียวกันความร่ำรวยความที่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าก็ให้กับเราแล้วเรียบร้อยแล้วเราจะไม่ยากจนเราจะไม่ทนทุกข์ทรมานเราจะมีโรคภัยไข้เจ็บ
Amen. Amen. Hallelujah.
ไม่มีหมดสิ้นไปแล้วพระเจ้าตัดโซ่ตรวนพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดสิ้นแล้วในกลุ่มไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเรานั้นจึงดึงมีความฮึกเหิมมีความชื่นชมดีๆและสันติสุขเกิดขึ้นอย่างมากมายไม่ใช่แต่ตัวเราเป็นจนถึงเจเนเรชันของเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ทรงเคลื่อนในพระนามพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลูกขอมอบและขอบพระคุณพระองค์โมทนาสาธุการถวายพระเกียรติและสรรเสริญต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนเอเมนเอเมน
เอเมนค่ะเอเมนค่ะ
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา
Amen.
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
Yes เอเมน งั้นลูกลูกศิษย์อธิษฐานปิดก่อนแล้วกันถ้าใครจะอยู่ต่อก็อยู่ก็ได้มาคุยกันแบ่งปันกันจ้ะลูกศิษย์เชิญค่ะ
ข้าแต่พระบิดาลูกขอขอบคุณที่ให้พี่น้องทั้งหลายและตัวลูกได้เข้าร่วมสามัคคีธรรมฟังคำสอนผ่านป้าพาวในค่ำคืนนี้ ลูกขอขอบคุณพระองค์ที่ทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าทั้งหลายออกจากโซ่ตรวนพันธนาการทุกอย่าง ขอบคุณพระองค์ที่อยู่กับลูกทั้งในยามที่ทุกข์ยากลำบาก เพราะรู้ว่าสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้นจะทำให้ลูกมีความอดทนและเป็นคนที่พระองค์จะใช้การได้ ลูกขอขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงนำทางให้ลูกไม่ต้องหลงไปในความมืด แต่ทรงนำให้ลูกทั้งหลายได้เป็นเกลือและแสงสว่างให้แก่ผู้อื่น และให้ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์มากขึ้นในทุกๆวัน
เอเมน
ให้ได้กลับใจและลดเนื้อเนื้อหนังของตัวเองลงในทุกๆวัน เพื่อที่จะเป็นตัวอย่าง
Yes,
ได้หนุนใจได้ช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้รับความรอดเช่นเดียวกันกับที่ลูกได้รับ และเพื่อที่จะได้ขยาย อาณาจักรของพระองค์
Yes, amen.
และสรรเสริญพระองค์ และสรรเสริญพระนามของพระองค์ให้กว้างใหญ่ไพศาล ลูกขออธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์
Yes, amen.
เอเมน ฮาเลลูยา เอเมน ฮาเลลูยา เอเมนฮาเลลูยา
เอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยา
เอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกสี่ค่ะ